หมากโมบ่นี่บ่ เก็บมาเบิดแล้ว ฮะ เบิดสวนแล้ว มีคนเหมาเรียบร้อยบ่นี่ ป๊าด โตทางหน้านี่เหมาแล้ว เอาหมากเหี่ยวๆนี่ได๋ แล้วหมากน้อยๆ เฮ็ดไว้ต้มบ่ แล้วของไผสามาเสื่องไว้ในข้างทางนี่ ของไผสามาเสื่องไว้นี่ โอ้ ดาราสาวอันอีสุยมาประจำอยู่พี้
เฮ้ย มาพี้
อ้าว
มาทักทายพี่น้องแหน่
อ้าว
สบายดีพี่น้องแหน่เฮ้ย มาซ่อยกูขายบักโมนี่ หามึงไว้
โอ้ย คนขายหมากโมมึงบ่นี่
เออ มาซ่อยขายหมากโมแหน่เฮ้ย ยังเหลือส่ำนี้แหละ ม่วนที่อันนั้น
แล้วโตนั้นน่ะเหลือแม่นบ่
เออ
ยังบ่ทันมีไผซื้อ
เออ ยังบ่มีไผซื้อ โตผู้อยากหน่วยใหญ่นะเฮ้ย FC โตแฮงกะหลายอยู่
สวัสดีพี่น้อง
เออ FC มันกูก็บอกอยู่เด้ว่าผู้ใดอยากซื้อให้มันกินก็ซื้อ คันก็มาตีกันกับกูล่ะวะ แม่นล่ะวะสุย
เดี๋ยวมันสิจ่าวขายแหละ ยับกล้องเข้ามาแหน่ จ่อยสิขายบักโมให้ เฮ้ย เอาไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มึงอยากหน่วยใดเฮ้ย
พี่น้อง หมากโมใหญ่เด้อ อุดหนุนพี่น้อง
หันกล้องหามัน มาซ่อยขายนั่น เออ มึงอยากหน่วยใดเฮ้ย บอก FC มึงไป
หน่วยใหญ่
เออ แนมเบิ่งกล้องแนมตี้เว้ากันดิ
อุดหนุนเด้อพี่น้อง ถ้าเจ้ามักหน่วยใหญ่
เออ อยากได้จักหน่วย
เหมาเบิดก็ได้
มึงสิกินเบิดติ
อ้าว ก็เบิดแล้ว เฮ็ดหลายมื้อ
กูหัวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย กูหัว
อีจ่อยเจ้าขายบักโมอีจ่อยอยากกินบักโมหน่วยใหญ่
นี่นะตัวนี้
หน่วยได้เฮ้ยยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งมึงเจ้าหน่วยใดหน่วยนี้
บ่ แม่ตัวนี้
อ่ะจัดไปนะแม่ FC อีจ่อย รอซ้ายอยู่ใหญ่แม่นบ่สุย
เออ
โอ้
อยากกินหน่วยใหญ่ๆแล้วนะ
<coughs>
เดี๋ยวตัวนี้
ตัวใดเฮ้ยเออตัวไหนอีกบ่เฮ้ยน่ะ
หน่วยเท่าใด
ยกให้พี่น้องมึงเฮ้ย50 บาทเฮ้ยหน่วยนี้ว่าสิเฮ้ย
ได้บ่
ตัวเจ้าจักหน่วยเฮ้ยบอกไปเฮ้ย
อืม กูหัวเด้อสู
หน่วยหน้า
แม่
มึงเหลือขี้หลายที่แต่หนาวมึง
มันมาประจำอยู่นะมึง มาขายหมักโม
หากับมาสิไปเอาถ่านให้เพิ่นมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อถ่านนะยายแปรให้แล้วโทรให้เพิ่นมาอยู่อะล่อสิเอาไปถ่าน
นี่นะตัวนี้
ตัวไหนอีก
เข้าไปซุมฐานในไสเดี๋ยวนี้เนาะ
ซุ้มแน่นหนาเตาในหนาน้องอันนี้ในบรรณาเนาะโคตรแน่พี่น้องก็สิบ่เห็นซะแหละ เอามึงจะกินบักโม่หน่วยใด
ภาสิว่าวิญญาณอันดวงใดภาสิว่าเนาะ
หนึ่งสองสามหน่วยพี่น้องมาบดเลย
เออเออ
วิญญาณดวงไหนวะมันอยากจะแดกแตงโมสิวะ
เห็นหน้าเห็นตากับใคร
ของหมักเด้อ
เออโหมันเลือกไว้รูปเป็นหน่วยใหญ่ๆ
เอาแล้วตอนนี้น่ะเพิ่นมาเรียบร้อยบ่
เออมันมาเรียบร้อยแล้ว
เราสิไปแจกซะแน่นี่
เฮาว่าสิเอาใส่รถไถเขาเมื่อวันนโมกับอีจอยว่ะ
พู้นแหละส่งหวยพู้นแหละขึ้นมา
เฮาสิไปจอดในวัดหั้นแหละ
อ้าว
จอดอยู่หน้าวัดหั้นแหละแล้วก็เอิ้นเอามาบักโม่
อืม อืม
ให้ปูห้องใช่ไหมเอาข้าวเดียวดอก
อืม
เนี่ยแต่มันบ่พอกันบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้ทำ
แม่น
เออ
เออมึงก็คัดเป็นนะซุยเนาะคือว่าแหละมึงก็เคยเป็นแม่ค้ามาก่อน แล้วก็เจ๊งไปแล้ว
<laughs>
น่ะนี่ น้อยน้อยๆแน่ๆขลอนขอนแข็น แล้วซุมนั้นน่ะยังบ่ทันมีไผแตะเลยแม่นบ่
แม่น
มันเหิมบ่
โบมโบมมานำกับแม่นนะคะมันก็สิสุกมันสุกอยู่แต่ว่า
กูย่างมาเกลือปลาแล้วกูแนมเห็นข้าวโพดปะลงไปเบิ่ง
ไปเบิ่งส่วนข้าวโพดป่ะ
อืม
ป่ะ อันนั้นน่ะหน่วยอัน หาปลาอัดอันนั้น
โอ้ยมันสุกติ
สุกอยู่
ยายเจ้าเฮ็ดหยังกินเดี๋ยวนี้
ยายไปร่วม
เอ้าไผซะอยู่น่ะ
ยายพูน
ยายคูณ บ่วงเจ้ามากบ่ข้อยสิจ้างมาน่ะ เอราวัณหั้นเด้ มากบ่วงนี่
โอ้
แต่เราบ่ได้มากเด้เอราวัณน่ะ
จะเอาอย่างจะบ่มา
กูมักคัมภีร์พู้น
อ้าโธ่ มึงอัดสวนแบบ เขาอยู่บ้านหรืออยู่ข้างนอก ข้าจะคล้ายเขาไปดิ
อืมบ่เข้าดอก
อืม
โอ้ย คือแตกต่างกับของเราแท้เบาะ พี่น้องป้องปายเออคือว่าแล้วข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะ
อืม ที่แต่เขาวเดียวเลยจะเบิ่งดูพักมันนะ
<coughs>
มันน่ะ
ตัวนั้นอัน เอ้า มันข้าวเหนียวเบิดบ่นี่นะ
เหลืองไปทางสวนพุ้น
ตัวนี้น่ะข้าวเหนียว มันเป็นข้าวเหนียวหรือเป็นแหล่เดี๋ยวนี้นะ
ข้าวเหนียว
แต่หมากมันสิสีแหล่แบบนี้บ่
บ่แหละ หมากมันก็สีขาวไปแหล้ว
เอ้า อันนี้มันคือสีออกแหล่ๆ ซะ
ผักมันซื่อๆ แต่มันบ่แหล่ มันเป็นผักขาว
FC ก็สิแซวกูเลยว่า เออ ถ่ายคลิปอีจ่อย
สาวขายหมากโมพี่น้อง
อ้าว ก็ดีแล้วว่า ใครกว่ามาตีกันกับกูแล้ววะเนาะ มันอยากสแต็กก็ซื้อให้มันแดกนะแหม FC มัน ถ้ากว่าสิมาปั่นให้มันไปหาเรื่องกูนะ แล้วบัดนี้หลายคนว่าเซิญมันมาอันหยังเกาะ ไปซอยงานซอยการซอยหยังหั้นเด้ ขุดหยังเกาะนั่นนะ
ขุดฮากไม้ออก
อยู่ในหั้นบ่
เออ
เว้าอีหลี
อันนี้แหละ
สิไปซอยการซอยงานบ่ <coughs> เฮาก็คิดอยู่ ก็บ่ได้ว่าสิให้มันไปซอยดอก เฮาบ่อยากมีอันประเด็นแบบว่า เฮาบ่อยากให้มีผู้ใดมาเว้าให้เฮาว่า ใช้งานมันจั่งซั้นจั่งซี้ ให้มันเป็นทาสรับใช้โน่นนี่นั่น บ่ แต่ว่ามื้อบุญนี่ก็สิไปแผ่อยู่ หากสิไปแผ่ยายหั้นแหละ มันไปแล้วก็ไป มื้อบุญนั่น
มันก็ไปอยู่ซั่นแหละ ไปเฮ็ดเวียก เคยไปเฮ็ด
<coughs>
ขุดฮากไม้ออก
ไผเป็นคนขุดนี่
ใช่
เอาออกหมดแล้ว
ยัง ยัง
สิมาฮอดพี้บ่
มันก็ฮอด แต่ว่าเฮาสิต่อด้วยนะ แบบทางลงมัน
มันสิทรงใดเดี๋ยวนี้นะ มึงได้แบบแล้ว
ทรงบ้านนะ ก็ได้อยู่
จะเอาแคมทาง
บ่เอาออกไปพุ้นนี่นะ นี่สิตั้งว่านี่เสานี่ ของเราก็สิตูดไปพุ้น อันนี้ก็สิม้างลงพุ้นเบิด ก็สิเอาห่างจากเฮือนใหญ่ประมาณนั่นแหละนะ วางตีนเสาหั่นแหละ สิปลูกเลี้ยงลงมาเลย บ่ได้ห่างเฮือนใหญ่
ความต้องการของเพิ่นให้อยู่บ่อนนี้บ่
มันบ่มีบ่อนปลูกอยู่แล้ว
คุณพี่ เดี๋ยวคุณน้องจะแนะนำนะ พู้น มันสิได้วิว
เออ มันสิบ่มีหน้าเห็นแต่
อ้า ยามลงไปไฮ่นานี่นะ นี่ มันก็ได้วิวยามนั่นก็
นี่
สว่างเสวย
เฮาสิอันนี้วางนี่ นี่สิตั้งเสาวางนี่นะ ลงไปเลยนี่ เฮือนใหญ่ก็สิวางนี่
อิหยังเฮือนใหญ่สิยับมา
บ่แล้ว เว้าอันเฮือน เว้าหลังคาใหญ่มันสิวางนี่ พอดี พอดีพ่อเฒ่า เบิ่งคือจอด มันบ่จอ เพราะว่าเสามันสิตกอยู่พี่สิ เสาอยู่อันนี้เฮาบ่ได้ใกล้เฮือนใหญ่ปานใด อยู่วางนี่เสาน่ะ
พอแล้วนี่เสานะ
ยังเขาเจ้ามาให้บ่ครบ
อิหยังซะอันนั้นนะ
อันนี้นะเฮาว่าสิมาต่ออันนี้ แล้วบัดนี้มาแทกมาอิหยังแล้วมันบ่เป็นตา มันต่ำให้เสนียด มันลงมาจังซี่ พอดีวิดหัว ตะกี้เฮาสิต่อตัวนี้แหละ เฮาสร้างเสาเฮามานะ แล้วเลยบ่ได้เฮ็ดนี่นะ ก็มาปะสิเหงไว้อยู่นี่ 3-4 ปีแล้วจัง 2 ปีแล้วจัง ก็บ่ได้เฮ็ดขึ้นหยังเลย
เฮ็ดกะให้มันพื้นที่มันเพียงพอหั้นล่ะ บ่แม่นสิแคบๆ กระจิมอยู่ อิหยังสายไฟ อิหยังคือกะด้อแท้นี่นะ
สายไฟลงหนอง
หนึ่ง สอง สาม
สายไฟใด เฮ็ดกะสิเคลียร์ออกเบิดนั่นแหละ
สิเฮ็ดตอนใดเดี๋ยวนี้นะ
จัก ยังบ่ได้มื้อ ว่าแม่เฒ่าว่ามื้อดีมันยังบ่มี ก็จักบ่ฮู้จักมื้อใดสิย่อ ยังบ่จัก ยังบ่อันนั้นง่าย
แม่เฒ่า
ถามเขาเจ้าหั้นแหละว่ามื้อใดดี อีพ่อยังสิไปหาเบิ่งอันมื้อเบิ่งวันอยู่ มื้อสิย่อน่ะ
เดือน 4 พู้นละ
เดือน 4 ก็มันบ่มีเหรอวะ มีแต่ 11 ค่ำผัดบ่อยากอยู่ดีมีแฮง ขี้ฮ้ายเกิดเป็นมีอยู่ มันหากบ่อยากอยู่ดีมีแฮง
แล้วเสาน่ะสิตั้งไปจั่งใดนี่นะ เซิงนี่ลงไปเลยบ่ ก็ต้องได้ถมดินอีกบ่แม่นบ่
เฮาสิก่อ ขุดก่อแอวเอาพู้นแหละ จั่งสิถมเอา บ่ได้ถมตอนนี้ มีแต่ก่อแอวเฮือนแล้ว ยังจั่งสิถมไป
ป๊าด แต่สูได้กินก็ยังไคเนาะ จับให้ก็ยังไคเนาะ มันมีหมากม่วงมันเยอะ
บ่มี มีแต่ของยายเขียว
ย่านแต่มันบ่จับ มะขาม
แต่ละปีนั้นบ่จับ อันนี้มันหล่นเบิด เป็นบ่พอซ้ำ
เด้น่ะ มันจับอยู่ ของจักสิหล่น หรือสิเหลือ เอาแม่ใหญ่คูณแล้วมาเฮิงบ่ได้เดี๋ยวนี้
มาเช้านี่
เออ กูก็มาประสบอีหลีเนาะ แล้วจะนั้นเพิ่นสิว่า FC เพิ่นสิว่า มึงนัดกูมาถ่ายคลิปอีจ่อยเด้นี่ <laughs> แต่ถ้ากูบ่ได้นัดเลย กูมาเองแหละ กูเห็นมันนั่ง มันเคาะยังปอกๆ อยู่หั่นนะ
ป่าที่อยากกระบก มามันอยู่หล่อออกมานะคะ ยายแป้งได้บัดนี้
ถ้าแม่นเฮ็ดสีสูงๆ เนาะ แบบว่า เออ เห็นวิวทุ่งนางามเด้ บ่ เขาไปเฮ็ดเฮือนไผก่อนนะ
เฮือนนางแก้ว ร้านของหมอนเลย
ลูกสาวหมอนบ่ แล้วมีจักคนก่อนลูกแล้วนะ
หอย เป็นสองสาม สามสี่คนหมดแล้ว จะไปยิง
ก่อนมึงจะไปแจกนะ มากิ ให้กูกินก่อนดู
มา เลือกมา
มีดก็มีอยู่หั่นนะ
เฮ้ย จอย ป้อนกระโตกให้เองนะเฮ้ย
<coughs> มันบ่ได้สู้กล้องใด <coughs> อยากหัวเด้เนาะ พี่น้องกูหัวเด้อ <coughs> พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนแหละพี่น้องเอ้ย อยากหัว